He what? Oh, hell no.
อะไรนะ โอ้ บ้าเอ้ย
When? Oh, yeah.
ใช่
Man, I told that fool. Yeah, hit me back. I can't believe that fool. The cops popped Eddie last night for street racing.
ตำรวจ มาบุกนะ
Man, if we don't run, I'm out 3 G's. Right.
เฮ้ย
Huh, I got this.
โอเค
Okay, check it. You're racing in the GTR today.
แจ็คกี้อ่ะ
You just can't lose in that baby. Win this, and you'll have a fat stack to buy a ride. I'll split the winnings with you.
เอารถไปแข่งนะครับ
Come on, let's go.
ไป ไม่รู้นะ ถ้าใครเล่นเกมเคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ เห็นราคามันถูกก็เลยจัดมา โอ้ ไปแล้ว อยู่กับ R34 นะครับ เพลงจะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะ เดี๋ยวลดเสียงดู เดี๋ยวลองดู ไปแล้ว yeah เกียร์4ครับ โอ้โห เดี๋ยว โอเค ตามมาไม่ทันหรอก กด control ในตัดนะครับ สนาม circuit เนี่ย แรม2แล้ว รถเร็วมาก ปรับเป็นกิโลเมตรได้นี่จะดีมาก โอ้โห โอ้ย เอ้ย โอเค เอ้ย นายตัด นายตัด อย่า โอเค โอ้ย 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 เราตัดสินละ อันนี้ เฮ้ย โอเค โอ้ มันตามหลังมา ติดติด เราต้องรีบไปก่อน รีบเข้าเส้นชัย เอ้ย โอเค เกียร์4ครับ กระโดด ทำเป็นเรื่องจริงนี่หน้าหลังหลุดไปหมดแล้วนะ เอ้ย เยี่ยม <coughs> ฟินิช เยี่ยมอะที่หนึ่ง แย่ ชุดแต่งนี้มันเท่นะ ผมชอบเลย สีเหลืองด้วย โอเค มา
Hell yeah.
เยี่ยมเลย
Here's your split. Now go buy yourself a ride.
เหงามันมาให้เรา
I gotta go bail Eddie's dumb ass out of jail.
เฮ้ย มันให้เราไปซื้อรถนะ <laughs> เอารถคันไหนดีวะ มิตซู มีโตโยต้า โฟล์ก มีซูบารุ เล็กซัส มาสด้า นิสสัน X7 เลย เดี๋ยวกัน เพลงมันจะลิขสิทธิ์ป่าวะ ไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยว มิโซ อ๋อ อีคริป อันนี้ตัวใหม่นะ 2004 ตัวน่าจะตัวสุดท้ายมั้งถ้าจำไม่ผิด 2002 อ้าว อ๋อ อันนี้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวนะ ปี 99 อ่ะ เฮ้ย นี่เท่ ตัวปี 99 นะ สีอะไรดีวะ สีแดงแล้วกัน เกียร์ <coughs> ออโต้แหละ <laughs> เกียร์ออโต้ กูไปขับรถเกียร์ธรรมดา
Hey, it's me. Listen, man, you're only gonna get so far in.
โอเค มันให้เราไปไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวหมอขอเบาเพลงว่ะ ไม่ work ว่ะ เมนูอาจจะแปลกนิดนึง เกียร์3ครับ อ๋อ โอ้โห นี่คืออะไรอะ auto repair ร้านซ่อมบำรุง โอ้ นี่คืออะไร Performance Upgrade อ๋อ แต่งรถ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย Engine Tuning ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้ว มียี่ห้อหมดเลย V Spec V Racing Geddy อ๋อ ใส่ไป มันจะมีบอกว่าเพิ่มอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน เทอร์โบ อ่ะ Geddy AKS เป็นไง ปึ๊บ ถ้ากูซื้อนี่คือหมดตัวเลยนะ ยัดเทอร์โบ ตัวไหนดีกว่าวะ ปึ๊บ ก็ตามนี้แหละ T78 เนี่ย เกดดี้ครับ ใส่ไป พอ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแล้ว เดี๋ยวหมดตัว ไป
Listen, there's a crew race you should be hitting. Check your map.
โอเคมาให้เราขับไปแข่งกับแก๊ง เดี๋ยวนะ ครูมิส ทีมไอ้นี่เหรอ อ๋อ ฟ้าคูเบิร์ตเนาะ อ่ะ เอ้ย ไม่ เราขับรถไปเองดีกว่า โอเค โอ้โห ใส่เทอร์โบไว้ดีขึ้นเยอะ วิอะไรวะ drive ขอมันแข่งได้ รถ ABC รถแข่ง ABC อะรถ AI ชนตูดแม่ง ไม่อะไรเลย ชนตูดแม่ง โอ้ทำไมเนี่ย <laughs> รถเป็นรอยด้วย เวรกรรม เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเบรกไปเลย โอเค โอ้โห คือมันอะไรวะนะมันเล่นไปค้างไปคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห โอเค ได้อยู่ ถึงละ โอ้โห ตัวสวยๆทั้งนั้น พิตตี้ นางแบบก็สวย เกมสมัยปี2000 ปี2004 2004หรือ2006น่าจะได้ซีรีส์หนึ่งก่อน Respect ต้องทำได้ 3,000 ไบรอัน ไมกี้ อะไรวะเนี่ย พนันกับใครได้บ้างวะ เริ่มแรกก็ โอเค ปุ๊บ แล้วกดไป แข่งกับมัน โอ้ย โอเค แหม่ สวยจริงๆ ชนแม่งได้ไหม <laughs> ชนแม่งได้ไหม ยื้อไป โอเค โอ้โห ออกตัวไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวดิดิตามกูทันเปล่า ตามกูทันเปล่า เฮ้ย เวน เดี๋ยวซ้าย โว้โว้โว้ ไปเร็ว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 อีหยา อุ้ย โอเค ดีอยู่ เดี๋ยวนะ มันมีทางลัดนี่ใช่ไหม ตรงนี้ อุ้ย โอเค โจมแม่งให้หมด <laughs> โจมแม่งให้หมด โอเค เฮ้ย อุ้ย จุ๊บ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  เพิ่มไปเรื่อยๆ อ่ะ คีนแลบ เอ้ย โอเค ไอ้พวกนั้น ตามมันติดๆ แต่ก็แซงไม่ได้อยู่ดี เกียร์4ครับ เหินเยี่ยม แต้มเพิ่มไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ถ้าดิฟมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าคราวนี้มันรู้สึกมันจะดิฟยากหน่อย มันขับหน้าไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าโอเค ชนแม่งทั้งหมด เกียร์4ครับ เอ้ย โอ้ยัง ไม่ได้ไม่ได้ โอเค เยี่ยมแต้ม192วิ ห้ามชน ตรงนี้ก็เหินอีกสินะ เหินเยี่ยม โอ้ เอ้ยโอเค เดี๋ยวนะ เบรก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 โอเค โอ้ เฮ้ย ถึงเส้นชัย เยี่ยมถึงเส้นชัยครับ เย้ ดูซิค่า respect เราเท่าไหร่967ยังไม่ถึงว่ะ กดไป โอเค แล้วคันที่2ต่อเพราะเงินเรามีเพิ่มไหมเนี่ย ไปปึ๊บปึ๊บ MR2 ครับ พิตตี้นางแบบของเรา คนปล่อยรถ แหม ชนแม่งจอไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ ทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้โอเคโอเคโอเค ได้อยู่ เอ้ยอย่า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 ชนเนอะเกือบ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  โอเคคอมโบครับ ดีจริง ต้องทำให้ได้เยอะหน่อย ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยโอเค โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไม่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 กูไม่ยอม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  <laughs> ไม่ยอม เฮ้ย ไปยาวๆ เลี้ยวขวา เอ้ยอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนโอเคเกือบ ได้อยู่ โอเค เขาไม่ใช้ไปเยี่ยม เอ้ยโอเค ยังไม่ชนะนะรอบตัดสิน เอ้ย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 อ๋อแม็กแล้วอุ้ย ไม่ชนได้ไงเนี่ย ทำไมนะ เอ้ย เดี๋ยว เลี้ยวขวาดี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 โอเคไม่เป๋ ตอนนี้แต้มมา250แล้วเต็มแล้ว ปึ๊บ ไป เฮ้ยยาโอเค เยี่ยมเลย ได้มาเท่าไหร่ 1,000 เยี่ยม โอ้โห นี่มีคนมาชมรถเราเต็มเลย สภาพ <laughs> สภาพไปฟัดกับหมามาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค มาสุดท้ายปึ๊บ เกมนี้อาจจะสั้นหน่อย เฮ้ย แม่สาวคนนี้ <laughs> ชนไม่ได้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  ยาโอเค ได้อยู่เอ้ยเอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไม่ชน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 ไม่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 เราจะไม่เอาอย่างนั้น เอ้ยเอ้ย เอ้ยยาโอเค โอ้ เอาสิ มาสิแต่ไม่ทันสิครับ อย่า โอ้ เอ้ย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 ทางลัดดี โอ้ยเกือบ ก็ไม่ทัน เฮ้ยเสียงรถไม่นะโอ้โห เสียแต้ม ไม่ยอมหรอกเว้ย เหินเยี่ยม เลี้ยวขวา ปุ๊บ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  โอ้โห ไม่นะ จึ๊บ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 โอเค เฮ้ย เร็วเร็วโอเคเกียร์ห้า อือหือ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเบรกเบรกเบรก ได้อยู่ เฮ้ย โอเค เอ้ยโอเครอบสุดท้ายละ <laughs> เพิ่มมาเรื่อยๆ จึ๊บ เต็มยัง เกือบละ เอ้ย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 อย่าอย่าอย่าชนอย่าชนโอเค ไอ้ข้างหลังนี่โอเคเต็มแล้วแต้ม เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วเอ้ยเอ้ยเข้าทางลัดเนี่ยชนแม่งให้หมดใครก็ไม่รู้ <laughs> กลับมาวางไว้ก็ชนแม่งเหมือนเดิมอะ เทกระจาดเหมือนเดิม เข้าเส้นชัยครับ อุ้ยยา เยี่ยม เยี่ยม ได้เท่าไหร่ โอ้โห respect เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ซีรีส์วิน แข่งสร้างอิทธิพลไปเรื่อยๆ โอเค เยี่ยมครับ โอ้โห แต่ก็ได้นะ ได้อยู่ เฮ้ย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน